สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูน้อง Baby Three กระต่ายดำหูตกที่ปอยเพิ่งจะ custom เสร็จกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์มาการองขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้ปอยตั้งใจจะ custom ให้เหมือน Secret กระต่ายดำหูตกของ Call Baby Three 400% V2 ค่ะ เดี๋ยวปอยจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องกระต่ายดำหูตก Secret ของ 400% V2 ที่เป็นตัวแบบนะคะ ทำออกมาแล้วก็ดูคล้ายๆกันอยู่ค่ะ ตัวนี้ปอยชอบมากเลยนะคะ เป็น Secret ของ 400% V2 ตัวที่ปอยชอบที่สุดเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ปอยเคย custom เป็นไซส์ Baby tv 3 แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องไซส์ Baby tv 3 ที่ปอยเคย custom ไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ปอยก็ชอบค่ะ ตัวนี้ชอบมากๆจน custom อีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์มาการองนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าปอย custom น้องมาจากตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวน้องเลยนะคะ น้องจะเป็นตัวสีดำแล้วก็ติดโบสีแดงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ น้องจะเป็นน้องสโนไวท์จากคอเทพนิยายนะคะ ตัวน้องจะเป็นสีดำทั้งตัวอยู่แล้ว แล้วก็ติดโบสีแดงไว้อยู่แล้วค่ะ เดิมเนี่ยชุดน้องจะเป็นชุดสโนไวท์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเดิมของน้องนะคะ พอเอามาถอดเสื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวสีขาวก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะถอดชุดให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวของน้องสโนไวท์นะคะ ปอยเอามาใส่ชุดเจ้าสาวแบบนี้ค่ะ สำหรับชุดเจ้าสาวอันนี้ปอยตัดเองจากผ้าลูกไม้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นผ้าลูกไม้ลักษณะนี้นะคะ เอามาตัดเป็นชุดกระโปรงให้น้องค่ะ สำหรับตัวนี้ค่อนข้างจะ custom ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นตัวสีดำแล้วก็มีโบสีแดงอยู่แล้ว ส่วนที่ต้องเติมเข้าไปก็เป็นแค่ส่วนหูสีดำอันนี้ค่ะ ที่เย็บติดเพิ่มเข้าไปนะคะ ในส่วนของหูสีดำปอยใช้เป็นน้องคอเมืองกระต่ายสีดำค่ะ นี่ค่ะ ปอยใช้หูของ Baby Three Lily กระต่ายสีดำตัวนี้แบบนี้นะคะ วิธีก็คือปอยใช้เข็มเลาะหูของน้องออกมาค่ะ แล้วก็ใช้แค่ในส่วนหูนะคะ อันนี้คือตัวที่ปอยเลาะหูออกมาแล้วนะคะ เลาะหูออกมาจากด้านบน จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เลาะหูออกมาแล้วปอยก็ใช้ผ้าแบบนี้มาทำในส่วนของสีด้านในหูนะคะ วิธีทำก็คือปอยตัดผ้าให้เป็นรูปหูกระต่ายแบบนี้ค่ะ ตัดมา2ชิ้นประกบกันนะคะ แล้วก็ใช้จักรเย็บรอบๆค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วก็กลับผ้าออกมานะคะ พอกลับด้านออกมาแล้วลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ปอยเอาอันสีเหลืองที่เคยกลับด้านออกมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ พอออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เอาผ้าที่เย็บได้เนี่ยแปะ ติดลงไปบนหูแล้วก็เย็บสอยให้ติดกันกับหูสีดำนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เย็บทั้งสองข้างนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วก็เอาหูเนี่ยมาเย็บติดกับหัวของน้อง Snow White ค่ะ เท่านี้ก็จะได้เป็นน้องกระต่ายแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนปลายหูปอยใช้ปอมๆแบบนี้เย็บติดลงไปค่ะ นี่ค่ะจะเป็นปอมๆสีขาวลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บติดลงไปเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ custom ไม่ยากนะคะ แค่ใช้น้อง Snow White แล้วก็ติดหูเพิ่มไปก็ได้เป็น Baby Three Secret กระต่ายหูตกสีดำแล้วค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องให้ดูนะคะ ปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องกับ Baby tv 3 mini ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นช้อนสั้นเหมือนเดิมนะคะ แงะหน้าน้องออกมา นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นตากลิ้งหน้าแลบลิ้นแบบนี้ก็น่ารักดีเลยนะคะ สำหรับวิธีทำน้องกระต่ายดำหูตกก็มีประมาณนี้ค่ะปอยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ